ผมได้ฟังคุณทักษิณชินวัตร พูดบนเวทีวิสัยทัศน์ ว่าเลือกตั้งครั้งต่อไป พรรคเพื่อไทย จะกลับมาเป็นที่หนึ่ง เพราะเคยได้ที่หนึ่งมาแล้ว ผมฟังเหตุผล ของคุณทักษิณก็เชื่อว่า ผลงานที่ผ่านมาของคุณทักษิณในการ ทำพรรคการเมือง และในการลงสนามการเลือกตั้ง ไม่ว่าตั้งแต่พรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทย ก็ประสบความสำเร็จ ชนะที่หนึ่งมาโดยตลอด ก็ถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้คุณทักษิณวิเคราะห์เช่นนั้น ก็สามารถที่จะทำให้ฝันเป็นจริงได้ แต่ตอนสุดท้าย เมื่อมีการถามถึงผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาปี 2566 ว่าทำไมพรรคเพื่อไทย แพ้พรรคก้าวไกล คุณทักษิณตอบว่าได้ทำโพลมาโดยตลอดและคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยก็ดีตลอด แต่ว่ามาลดลงในช่วงโค้งสุดท้าย10วันสุดท้าย ที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ไม่ได้ออกเดินหาเสียงเพราะต้องไปคลอดบุตร ถ้าหากว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่คลอด ไม่หยุดหาเสียง ก็จะชนะพรรคก้าวไกล บทวิเคราะห์นี้หรือเหตุผลนี้ของคุณทักษิณทำให้ผมเห็นว่าคุณทักษิณวิเคราะห์ผิดหลงประเด็น สิ่งที่คุณทักษิณบอกว่าครั้งหน้า จะชนะเป็นที่หนึ่งได้ไม่ยากนักเนี่ย ทำให้ผมลดความน่าเชื่อถือลงทันที เพราะคุณทักษิณกำลังวิเคราะห์ ผลการเลือกตั้งเนี่ยผิดพลาด การที่พรรคเพื่อไทย แพ้พรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 ถามใครใครก็รู้ ผมเชื่อว่าคนในเพื่อไทยก็รู้ถ้าไม่เข้าข้างตัวเอง หรือลึกๆคุณทักษิณก็รู้ แต่ว่า ก็ไม่ยอมรับความจริง ผมในฐานะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่มีส่วนได้เสียกับพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกล แต่จะวิเคราะห์ในฐานะ อดีตนักการเมืองคนหนึ่ง จริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลอยู่ในปีกเดียวกัน ก็คือฝ่ายค้าน ที่ต่อสู้กับคณะรัฐประหารต่อสู้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ คะแนนเสียงก็ไล่เลี่ยกัน ตลาดก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ว่าโค้งสุดท้ายที่พรรคก้าวไกลมาแซงพรรคเพื่อไทยไม่ได้เกี่ยวกับ คุณอุ๊งอิ๊งลาคลอด เกี่ยวกับจุดยืน ความชัดเจนท่าทีทางการเมืองของพรรคก้าวไกล ชัดเจนกว่า พรรคเพื่อไทย ในขณะที่พรรคเพื่อไทยประกาศจะปิดสวิตช์3 ป.จะปิดสวิตช์สว แต่ว่าคนไม่เชื่อ ในขณะที่พรรคก้าวไกลประกาศชัดไม่มีลุงไม่มีเรา คนเชื่อ คนก็เลยเทคะแนนให้กับพรรคก้าวไกลชนะพรรคเพื่อไทย และสิ่งที่ประชาชนคาดเดาก็ไม่ผิดนะครับ ประชาชนฉลาดรู้เท่าทันพรรคเพื่อไทย เพราะผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ย การปิดสวิตช์3ปปิดสวิตช์สวเนี่ยไม่เป็นจริง เพราะพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับคณะรัฐประหารหรือที่เรียกว่า3ป ไม่ได้ปิดสวิตช์3ป และการได้มาซึ่งรัฐบาลชุดเศรษฐาทวีสินก็มาจากการโหวตสนับสนุนของสว การปิดสวิตช์สวก็ไม่เป็นจริง แสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยหลอกลวงหักหลังประชาชนตบัดสัตว์ กระโดดข้ามขั้วไปจัดตั้งรัฐบาล กับกลุ่มอนุรักษ์นิยม คุณทักษิณจะอ้างว่า โดยประเพณีปฏิบัติพรรคที่หนึ่ง จะได้จัดตั้งรัฐบาลแต่เมื่อจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เป็นโอกาสของพรรคที่สอง และก็กล่าวหาว่าเพราะเงื่อนไขการแก้ไขมาตรา112ของพรรคก้าวไกลที่ไม่ลดเพดานลง ทำให้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ พรรคเพื่อไทยต้องมาจัดตั้งรัฐบาลแทน ก็ต้องถามกลับไปยังคุณทักษิณว่านโยบายที่ใช้ ในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยก็มีเรื่องมาตรา112อยู่ด้วยนะ แต่ว่าเมื่อมีโอกาสจะได้ จัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคร่วมรัฐบาลตั้งเงื่อนไขมาตรา112พรรคเพื่อไทยก็ละทิ้ง จุดยืนอุดมการณ์หรือแนวนโยบาย ของพรรคเกี่ยวกับมาตรา112ออกไปจนจัดตั้งรัฐบาลได้ ผมไม่แปลกใจเลยนโยบายต่างๆที่สื่อโซเชียลเข้ามาล้อเลียนที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดบนเวทีปราศัยพร้อมกับคุณเศรษฐา ปิดสวิตช์3ปปิดสวิตช์สว คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้อันเนี้ยชัดมาก นี่ไม่นับถึงนโยบายอื่นๆที่ล้มเหลวลดค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊ส หรือแม้แต่ ขึ้นค่าแรงเงินเดือนปริญญาตรี สารพัดครับ นี่แหละคือจุดที่ทำให้ พรรคเพื่อไทยแพ้พรรคก้าวไกลก็อยากให้คุณทักษิณยอมรับความจริงเถอะ เลือกตั้งครั้งหน้าจะชนะหรือไม่ชนะ ก็รอดูเพราะประชาชนพิสูจน์เรื่องจุดยืนอุดมการณ์มากกว่าผลงานครับ